อ่า มารับปะ โอเค โอเคซอยุน อืม ปกติได้การสุ่มเกลือตอนนี้มันเป็นเลย <laughs> สรรหาหน่วยรบหนึ่งครั้งโอเค และ รู้ไหมฮะ ผมไม่อยากได้รถถังคันนี้มาก่อน แต่ยกเว้น ผมได้ไปเห็นคำพูดของรถถังคันนี้ตอนเปิดได้ For the Motherland ใช่ฮะ ลาย เดลูชี สหภาพโซเวียตลอยมาหัวเลย และเป็นผมจะกดไหมล่ะกดเลยครับผมเห็นมาแบบนี้เป็นสายรัสเซียอยู่แล้วงั้นรัสเซียให้สุดพี่โอเคงั้นกดไป โถนึกว่าโรเดียวออก ไม่เป็นไรฮะจะมีอะไรทำเยอะ โอเค แล้วก็ตันหาโนโรสิบรอบบ้าเหอะ โอเคฮะ แมว แล้วก็รับของรางวัลเย่ โอเคโรเดียวได้ มาฮะเรามาสุ่มโกยอะไรอัดกันดี กว่าฮะ
Are you sure about that?
For the Motherland ว้า Motherland จริงฮะ Motherland มากนะฮะโคตรเลย Motherland เอ่อผมจะเก็บผมจะเพชรไปสุ่มตัวเวกหรือว่าจะเอากลอะไร Motherland เว้ย เออ Motherland For the Motherland เว้ย เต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  มีกระสิทธิ์ติดไอ้ที่ผาย มีเพิ่มไหมโอ้ไม่มี โอเคฮะในคลิปน่าจะมีเท่านี้แหละ For the Motherland เถอะเอ้ย